อือฮึอะไรนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
นายโย นายโยอัญชลีธนุ อนุ อาติ อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชานะสัมปันโนสุข โตอ้าวทำไมขาดอย่างเงี้ย ขาโตภะคะวะตาธัมโม โต โอ อุนายโยอาหุนายโยอัญชลีตลิโย ตโร ขณะนี้คุณผู้ชมกำลังชมการถ่ายทอดสดเป็นการแห่พระ ผ้านะคะ องค์พระธาตุสหรัฐอเมริกานะคะ แม่เบลหนูถ่ายทอดให้แม่ดูแล้วนะคะ พันชั้นสองใช่ไหมคะ เป็นไงแม่จ๋า หวังว่าคุณผู้ชมนะคะที่ชม การถ่ายทอดตั้งแต่เช้าเลยขอบคุณมากเลย เป็นไงแม่แอนมีความสุขไหมคะมีความสุขไหม
ความสุขมากค่ะ
บุญเนาะบุญจริงๆเราไม่ต้อง
อาสาธ
เดี๋ยวจะไปที่
กลับไปเมือุงไทย
โมทนาด้วยบุญค่
บ้าน
อืม
ะ
ไปจับถอด
<laughs> เราไม่ต้องไปเมืองไทยเราก็ได้ทำบุญเนาะ
จ้ะจ้ะ
โมทนาสาธุนำเด้อได้บุญอะไรให้แต่โชคลาภค้าขายดีๆ ขอบคุณที่มามาช่วยกันเนาะ อ่า
คุณชายอยู่ที่ไหนคะ
อยู่อุดรค่ะ
อ๋อ นี่อยู่เมืองนนท์ค่ะ
เมืองนนท์ <chuckles>
<chuckles> เมืองนนท์
อยู่ไหนเราก็
เนี่ย
วัฒนธรรมเนาะ
ค่ะ ใช่
โยมน่าจะลบ
ค่ะก็เป็นว่าเสร็จพิธีนะคะ เป็นเสร็จพิธีนะคะขอทุกท่านที่ชมถ่ายทอดสดมาตั้งแต่เช้าเลยนะคะแม่เบล เนาะแม่เบลเนาะ อ่าลูกทำหน้าที่เรียบร้อยหมดแล้วแม่จ๋า อ่า อาจารย์ไพโรจน์เป็นไงท่าน
โอ้โหเจริญพรโยม
เป็นยังไงบ้างท่าน เห็นญาติโยมมา
มีความสุขมากเลยวันนี้นะ งานประจำปีของวัดพระธาตุพนมอเมริกาของเราเนี่ย ซึ่งได้ มันก็จะเป็นครั้งแรก โดยการนำของ คุณโยมแหม่ม
<laughs> ได้รับหน้าที่
ซึ่งได้เห็นการจัดงานในครั้งนี้นะอาตมาพร้อมด้วยคณะสงฆ์ ความยินดีมาก เพราะฉะนั้นในโอกาสปีต่อไป
อ่า
อาตมาก็ขอเรียนเชิญนะเพราะเราจะจัดกันทุกปีเพราะฉะนั้นก็ขอให้คุณโยมแหม่มเนี่ย
ค่ะ ต่อต่อไปต่อไปเป็นท่านนายกอีสานค่ะรับรับส่งไม้แล้ว ส่งงานไปเรียบร้อยแล้วค่ะท่านแต่ละปีนะคะแต่ก็ถ้าไม่ได้ไปไหนก็จะมาร่วมค่ะท่าน เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ขอให้องค์พระธาตุพนมอเมริกา จงดลจิตดลใจให้คุณโยมแหม่ม
แล้วก็พร้อมคณะพร้อมคณะด้วยค่ะโยมแหม่มทำงานคนเดียวไม่ได้ถ้าไม่มีพี่ๆช่วย
มาร่วมบุญร่วมกุศลกัน ท่านสาธุชนทั้งหลายจงพบแต่ความสุขความเจริญปรารถนาอะไรก็สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกทั่วถึงกันทุกคนทุกท่านเทอญนะคุณโยมนะเจริญพร
สาธุค่ะสาธุค่ะนมัสการเจ้าค่ะขอบพระคุณมากค่ะท่าน
ได้เจริญ
อ่า เอากลับบ้านได้นะ ยกไปเลยทั้งถาด เอาเลยเอาไปเยอะๆเลยเนี่ย เอาไปเลยจ้ะแจกเลยนะคะทานได้ เอาเลยจ้ะเอาไปด้วย เอาไปเลยนะจ๊ะ
เอาน้ำมะพร้าวมาไปให้ผัวกิน
สวัสดีค่ะ